ไฟประดับตกแต่งสวนงานแต่งร้านอาหารคริสต์มาสปีใหม่เทศกาลต่างๆ ราคาประหยัดมาแล้วครับผม ในกล่องก็จะประกอบด้วยชุดสายแผง โซล่าเซลล์ตัวปรับสนาม มีไฟสำรองให้ หนึ่ง ดวงครับผม แล้วก็มีชุดน็อตคู่สกรูคู่มือการติดตั้ง สายไฟเป็นสาย พี วี ซี อย่างดีเลยครับผม มีให้เลือก สอง ขนาดนะครับผมสายยาว เจ็ด เมตร ดวงไฟ สิบสอง หลอด สายยาว สิบห้า เมตร ดวงไฟ ยี่สิบห้า หลอดครับ ซึ่งชุดนี้เป็นหลอดขั้ว จี สี่สิบ นะครับ เป็นหลอดกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า แผง โซล่าเซลล์จะมีปุ่มควบคุมการทำงานนะครับ ปุ่ม on ปุ่ม off ปุ่มโหมด แล้วก็สามารถชาร์จด้วยไฟบ้านก็ได้ ชาร์จด้วยไฟ โซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้ครับ แบตเตอรี่ให้มา สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เห็นว่าแกะได้ผมก็ไม่พลาดครับผม สามพันหกร้อย จริงไหม นี่ไงครับพี่ของจริงแน่นอนครับ รุ่นนี้สามารถเปิดใช้งานได้ สี่ โหมดนะครับ โหมดไฟค้าง ไฟกระพริบช้า ไฟกระพริบเร็วแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟกระพริบเร็วแบบเปลี่ยนจังหวะครับผม แบบนี้เลย